ทะเลน้อย สถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดพัทลุง ที่สามารถดึงดูดผู้คนทั้งใกล้และไกล ให้มาเยี่ยมชมความอุดมสมบูรณ์ และความสวยงามของธรรมชาติในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นแรงจูงใจสำคัญให้ผู้คนต้องหลั่งไหลมาที่นี่ คือสัตว์เลี้ยงประจำถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ นั่นก็คือควายปลักทะเลน้อย เปรียบกันว่าถ้ามาที่นี่แล้วยังไม่ได้เห็นควาย นั่นหมายความว่ายังมาไม่ถึงทะเลน้อย สารคดีชุดนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักควายปลักทะเลน้อย สัตว์เลี้ยงท้องถิ่นที่มีความโดดเด่น จนได้รับการผลักดันให้เป็นพื้นที่มรดกโลกทางการเกษตรแห่งแรกของประเทศไทย ชาวบ้านทะเลน้อยจังหวัดพัทลุง ได้สืบทอดการเลี้ยงควายในพื้นที่แห่งนี้มานานกว่า สองร้อยห้าสิบ ปี โดยใช้วิธีเลี้ยงแบบปล่อย เพื่อให้ฝูงควายได้ออกไปหาหญ้ากินเองตามธรรมชาติ ในช่วงฤดูน้ำหลาก น้ำในทะเลน้อยขึ้นสูงนานหลายเดือน ฝูงควายเหล่านี้ก็จะต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพภูมิประเทศที่มีความเปลี่ยนแปลง โดยการดำลงไปกินหญ้าใต้ผืนน้ำ จนมันสามารถดำน้ำได้นานหลายนาที ด้วยภาพจำเหล่านี้ ชาวบ้านจึงเรียกฝูงควายที่นี่อีกชื่อหนึ่งว่า ควายน้ำ จากความโดดเด่นของควายปลักทะเลน้อย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและอัตลักษณ์ของพื้นที่ ตลอดจนต้องการยกระดับการปกป้องอนุรักษ์ และสืบสานวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของเกษตรกรในพื้นที่ให้เกิดความยั่งยืนในระยะยาว จึงได้ดำเนินการยื่นเอกสารข้อเสนอ การเลี้ยงควายปลักและระบบนิเวศในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย จังหวัดพัทลุง เพื่อขอขึ้นทะเบียนเป็นพื้นที่มรดกโลกทางการเกษตร จากองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือ เอฟ เอ โอ เมื่อเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอฟ เอ โอ ได้ประกาศให้การเลี้ยงควายปลักและระบบนิเวศในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย จังหวัดพัทลุงเป็นพื้นที่มรดกโลกทางการเกษตรแห่งแรกของประเทศไทย พื้นที่มรดกโลกทางการเกษตรที่แรกของประเทศไทยแห่งนี้มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สี่ร้อยห้าสิบแปด ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ สาม จังหวัด คือจังหวัดพัทลุง จังหวัดสงขลา และจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นทะเลแบบลากูนหนึ่งเดียวของประเทศไทย เป็นแหล่งประกอบอาชีพหลักและความมั่นคงทางอาหารของชุมชนในพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาชีพเกษตรกรรมแบบดั้งเดิม เช่นการทำนา การทำประมงและการเลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะควายน้ำหรือควายปลัก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของควายในพื้นที่ โดยชุมชนจะได้รับประโยชน์ทางเศรษฐกิจ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และยังเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตในชุมชน ทำให้เศรษฐกิจในชุมชนเติบโตมากยิ่งขึ้น
มาที่เลน้อยถ้าไม่ได้กินไข่ปลาก็ว่ามาไม่ถึงเลน้อย
ทั้งหมดนี้คือสิ่งดีๆที่ชาวไทยทุกคนได้รับ จากการเล็งเห็นความสำคัญของควายปลัก และระบบนิเวศในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย จนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพื้นที่มรดกโลกทางการเกษตรแห่งแรกของประเทศไทย เพื่อรักษาไว้ให้ยังคงอยู่คู่แผ่นดินต่อไปตราบนานเท่านาน